สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอซทั้งหลายทั้งต่างประเทศแล้วก็ทั้งประเทศไทยมือนี่พิมพ์กมากอัปเดตแม่พลอารับตาอย่างแม่ก็คือว่าแพ้กดทับติดเชือ้อแพ้กดทัรบระเบิดอีก รอบที่ห้าก็เป็นการเสียเงินคือเก่าเนาะก็คือว่ารอบนี้ก็อาจจะนักนักกลัวอ่าที่ผ่านมาอยู่เพราะว่าหนึ่งก็จ้างหมอมาล่างถูกมือสองคือผมกะหลุดล่วงไปแล้วเข่งหัวแล้วอาการกะ บาดแพลกันยังใหญ่ยังใหญ่คือเก่าเวอะขึ้นมาคือเก่าเป็นอใดรแม่พอนอาการเม่อยเอมื่อยเนาะเมื่อยแห้งกินข้าวบดแสบเนื่องจากว่าพิมพ,ามพ์กับได้พาแม่พอนก็ับไปโ้งหมอฝั่งมุกดาหารเนาะซึ่งคาใช้จ่ายก็ร้ายแต่ว่านอนได้สองคืนเนาะแต่ที่จริงกันยังบอดกำหนดให้เมื่อ ปะเข้ากับคอมาก่อนเนื่องจากว่า,าเงินบ่เพียงพอเนาะกับว่ากันแบบตรงๆเนี่ยก็เลยมาหักซาต่ออยู่บ้านตอนนี้กะอาการกะยังชื่อว่าบอดีข้นปานใดเป็นอะไรกินข่าวแซบอยู่บ่กินข่าบ่คอยได้เนาะกินข่าบ่คอยแซบเนาะเมื่มมอยเพราะว่าต้องกะ กินยาใส่ยาสียาลายเนาะอ่ากะชื่อว่าเพื่อนกะชื่อว่าโล่งอยู่กะเพื่อนเท่าก็ได้มีปงเยี่ยมเนาะเปิดปองเยี่ยมอบะบาแล้วพิมพสีอัปเดตทั้งทั้งนอกให้เบิงเนะาะเมื่อเทนี้เนะาะจักซีวอลเนอได้แล ากาบางคนกาอยากเปิ่งว่าพิมพ์เป็นโนวใดเห็ดโนวใดยอยู่เนาะกะคือแนวนี้แหละกะวนไปวนมากกายังหักซาเมคือเก่าดูแลแม่คือเก่ากะขอจบคลิปเท่านี้เนาะสบายดี